มันตกแห้งอะดิเออพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี มีแต่เสียงคนนั่นแหละ ถ่ายบรรยากาศ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องราวในในบ้านในเฮือนของมัน บ่าวสิงนี่ก็เฮาก็พอได้ฮู้นำ บ่าวแสนเพิ่นก็ได้เว้าแล้วเมื่อวานนี้เนาะเพียงเนาะ แต่ก็มี เอฟ ซี ตั้งสองกั้มสองพายแล้วตอนนี้ว่าเอาให้เราแล้วบัดคือว่า พากันมาขายจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แป๊บเดียวพี่น้อง
ตกแห้งอะดิ
เราไม่อยู่ มันมีเข่าลาวพี่น้อง
พากันมาซ่อมรถ เลย
เราเห็นเราไปอยู่เที่ยงแล้วเจ้า เที่ยงในต้นบกตัวนี้
โอ้
เราเห็นอยู่เราว่ารถบ่เห็นเข้ามาแล้วก็ หลังจากนั้นเรา บ่เห็นเข้ามาเพิ่งเติบแล้วนี่ บ่เห็นขับรถออกไปพุ่นแล้วเราก็ไปนั่งท่าได้ในนอกทางนะ
อืม
เราไปนั่งท่า
ว่ายังอยู่ใกล้อยู่นะเราจังฮู้ว่ารถเจ้า เดินผ่านไปผ่านมา
เราเลี้ยวเห็นแล้วแนมเห็นอยู่
โอ้แสดงว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามภาคนั้น
แม่นแล้วอยู่แถวนี่แหละเราบ่ไปไกลดอกพาไปคิด
อืม ยันอยู่เทียงเขาเจ้าเนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องกันเนาะ บ่สมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ มาทางบ้านทางเฮือนอ่าของบ่อสิงเนาะเพียงเนาะเขาเข้ามาส้นผลพี่น้องเอ้ยเนาะมาส้นผลและถ้าว่า อ่า อย่างใดก็เบิ่งชมกันพี่น้องเฮือนซานน้ำแต่ของบ่อสิงก็ เพิ่นสิเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต่อไปก็อาจสิบ่แม่นของบ่อสิงเนาะเพียงเนาะเป็นของคนอื่น เฮาก็บ่ได้เข้ามาแหละอันนี้ฝนตกแล้วก็ พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยมาชนเนาะเพียงเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่า อ่ายังมาอันนั้นนี่อยู่นะพี่น้องอ่าจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อีกเทื่อหนึงเนาะเพียงเนาะสำหรับ นี่ก็เฮาก็ถ่ายบรรยากาศนำบ้านเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ จังว่าฝนตกพอดีเลยเนาะ จักสิว่าแน่ใด ใครแต่ว่าได้ชนเฮือนบ่สิง บ่แม่นได้บัดนี้ บ่แม่นได้เพิ่นบ่ได้ให้แล้วแหละเฮาจะไปเว้าเฮือนเราบ่ได้เด้
ไม่บ่
เอ้าเพิ่นเว้าวานนี้เด้ว่าเพิ่นจะขาย
วันทำไมกะ
เจ้าบ่ได้มา
บ่ได้เข้ามา ไปเวียก
แม่นบ่แสนคุยกับช่างอยู่เมื่อวานนี่ คือว่าเพิ่นสิขายว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ เอ่อสิเฮ็ดอะไรต่อเฮาก็ยังบ่จัก
ในราคาเท่าไหร่น่ะ
สองแสน ว่ะ
สองแสนกีบบ่
สองแสน บาท
โอ้ นี่ก็สองแสนกีบบ่ยังกะ
โอ้เนาะ สองแสนกีบเนาะบ่แม่นสิซื้อเอาอยู่ดอกเนาะ
บ่มีก็หารับมาใช้สองแสนกีบ้
โอ เฮงแท้นี่ คิดว่าสิไป ลงไปทางพุ่น
แล้วเราอยู่เนาะ
อ่า แม่นรถอันนั้นโพด ฝนตกแห้งได้มาส้นฝนก่อน
มันบ่ได้เลยให้เบิ่งบรรยากาศก่อน ฝนตกอยู่บ้านเรา
บรรยากาศ มาเหมือนกันกับบ่แอนพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาไปใส่ไว้
พอดีพากันไป ซ่อมรถ แปลงรถรถ ฉะนั้น คือว่าบ่ได้มีอย่างนี้ล่ะในเฮือนเราก็ เราเราคือสิบ่เข้ามาเอาอย่างนี้ล่ะ มันบ่ได้มีอย่างเลย ฝนตกแห้งอะดิอันนี้ ฝนตกแห้งอะดิเออพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี มีแต่เสียงคนนั่นแหละ ถ่ายบรรยากาศ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องราวในในบ้านในเฮือนของมัน บ่าวสิงห์นี่ก็เฮาก็พอได้ฮู้นำ บ่าวแสนเพิ่นก็ได้เว้าแล้วเมื่อวานนี้เนาะเพียงเนาะ เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี สร้างสองกั้มสองพายแล้วตอนนี้ว่าเอาให้เราแล้วบัดคือว่า พากันมาขายจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
เที่ยวพี่น้อง
ตกแห้งอะดิ
เออ มันเป็น มันเข้าลาวพี่น้อง
พากันมาซ่อมรถ เลยอ่าเห็นฮะบ่าวแอนแล้วก็เลยเข้ามานำกัน
หลังจากที่เข้าลาวแล้วมันก็ไปเรื่อย นครพนมพี่น้อง
ซ่อมรถพี่น้องเอ้ย
ไปไทยเดียว
รถก็มันเก่าเลย
ผมก็คนว่า
เสียแต่ซ่อม
ฮะ เข้าแล้วบาทเข้าบาทเดียวเลย
อ่ะ ซับพุดบาทเดียวเลยบ่แอน
เอ้า เข้าบาทเดียวเลย
ใครอยู่นะคะแนนมันเช่าหรอกเย็น
อ่ะมาอีกเลย
ฮะ มาอีกเลย คะแนนเช่าอยู่ดอกพอได้ไปคำเป็นแบบนี้โอ้ยไม่ได้จะหาทางเมื่อแล้วไปใช้บ่ได้แล้วรู้จัก
เอาได้เนาะ
ไปใช้บ่ได้เป็นแบบนี้จะหาทางกลับได้แบบ
อ่าเข้าอีกแล้ว ผมเห็นหน้าคนโตแล้วคือว่าอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้องต้นไม้ต้นตอกกันคือแต่ว่าเดี๋ยวก็อุ้มมาลง ถ้าว่าแดดๆนี่คือว่า ทำไม มาอีกแล้ว ทำไมได้เรือรถใหญ่ชั่วโมงเนาะ
อืม
มีบุญวาสนาที่บ่บาทนี่ แต่งรถแต่งเรือนี่แต่งก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม แต่พี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยันว่าคือบ่เห็นลงคลิปพี่น้อง มื้อนี้นั่นว่าตั้งใจว่าสิออกไป อ่า ถ่ายคลิปแต่เช้าอยู่ออกมารถ รถเพพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแปลงรถ แปลงรถแปลงหยังแล้วก็แล้วแล้วก็ กินข้าวแล้วก็ผ่านลงมาทางนี้พอดีถือฝนตก จักสิไปใช้ทางใดต่อบาน ไปทางใดบ่ได้ก็มีแต่สิหาทางงวยกลับแล้วบัดนี้พี่น้องไอ้ฝนตกทั้ง นั่นนี่ทั้งนั่นมันก็ไปไปยากลำบากยาม
มากับบ่เจอบ่าวสิงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเจอบ่าว
มื้อนั้นเจ้าพ่อเราอยู่ใช้สามมื้อน่ะ
เมื่อใดเขาพ่อเราอยู่อยู่ทางออกผม
ก็มากระบอกกันบ่
แม่น
บางเขาขายยางกันบ่
แม่นแถวนั่นแหละเราไปนั่งอยู่แถว
เจ้าคือไปพ่อละ
พ่อแล้วในข้างทางเราก็บอกให้เราเข้าไปนั่งในต้นมะกบ
อ๋อเราย่างเข้าในหมู่บ้านพุ่นบ่
แล้วอยากออกมา
ย่างมาแต่ในหมู่บ้าน
แม่น
เออ
เราก็เห็นเราก็ไปอ่าเราอยู่นะฮัน
ตั้งแต่มื้อพ่อเราอันเข้ามาในนี่นั่นเราเคยเข้ามาอยู่บ่จะถามเราอยู่บ่
เราบนเข้ามาเลยเรา
บ่ได้เข้ามาเลย
บ่
คือเห็นอุ้มแพตังแพติ่งเรามัน แพยาง
อุ้มให้ตักนะบ่เราเราอุ้มพุ่น
อืม แพตังเรายังแพตังเรามาเอาน้ำเนียนบ่
แม่น ยังอยู่
เออยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ เราไปเห็นบนนอนเราอ่ะ <laughs>
เราบ่ได้นอนน้ำเถียงเขาเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
เรานอนมันเป็นเป็นเตียงเราเตียงใน ในนาเขาเจ้าเรา
เถียงป่าอ้อยไปจักเนาะ
แต่ว่ามีถามว่ามีคนเห็นได้บ่มีอยู่คนงอเห็นอยู่เราอ่ะ
เออ
อาจจะอยู่แถวนี้ข้อยคิดว่านะ
บ่
บ่ไกลมาเลยดอก
เห็นเพราะว่าเห็นเราย่างไปย่างมาอยู่ติ
แม่นพอเฮ็ดอย่างมายังมามือสองซองก็มือที่ซองก็นัดเราเราก็มาได้ คือมาเราก็บ่เข้ามาเห็นเราไปอยู่เที่ยงกับเจ้า เที่ยงในต้นบกตัวนี้
โอ้
เราเห็นอยู่เราว่ารถบ่เห็นเข้ามาแล้วก็ หลังจากนั้นเรา บ่เห็นเข้ามาเพิ่งเติบแล้วนี่ บ่เห็นขับรถออกไปพุ่นแล้วเราก็ไปนั่งท่าได้ในนอกทางนะ
อืม
เราไปนั่งท่า
ว่ายังอยู่ใกล้อยู่นะเราจังฮู้ว่ารถเจ้า เดินผ่านไปผ่านมา
เราเลี้ยวเห็นแล้วแนมเห็นอยู่
โอ้แสดงว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนั้น
แม่นแล้วอยู่แถวนี่แหละเราบ่ไปไกลดอกพาไปคิด
อืม ยันอยู่เถียงเขาเจ้าเนาะ
หลังจากนั้นก็เอามีนี่มาม่าให้แล้วกับเงินสิบพัน
อืม
ว่าจะเข้าไปซื้อยาสูบ ซื้อยาสูบแล้วข่อยโง่ออกมาเฮือนได้บ่แอนเจ้าไปถ่ายอยู่เฮือนก็ได้วะ ว่าก็มานั่งถ่ายอยู่เฮือนนี่ซอยม้อยเลย
<laughs>
<laughs> ฝนตก
เราบอกให้เจ้าเจ้าเราบอกให้เจ้ามาถ่ายอยู่นี้
แม่น
เราว่าเราสิมาเฮือน
แม่น
เออสึกว่าสิงต้มได้เจ้าเนาะ
เออว่าสิงต้มมื้อนะ
<laughs>
ผมมานั่งท่าประมาณสามสิบนาทีนี่แหละก็บ่เห็น
อืม
ท่าอะไรก็บ่เห็นปกติว่าสิงเป็นคนย่างไวนะที่เราย่างปับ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 แล้วต้องมา หรือว่าเรามาบ่ฮอดบ่หรือว่าเรา
อืม
ไปแล้วเรา
ฝนตกแบบนี้เราก็คำว่าเรานั่นเราก็สิใช้แพตังเราเนี่ยมุงเนาะ
ออกไปเปียก แม่นแม่น
เพราะว่าเราเคยอยู่แบบนั้นเด้พี่น้อง
เราก็อยู่แบบนั้นมาก่อน
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแห้งครับ
ถ้าว่ารู้จักบ่เราอยู่นี่ไปนี่เฮ็ดโลดฝนตกสินะ
อืม
เฮาบ่จักซื่อๆ
ฝนตกแห้ง
ถ้ารู้นี่ไปอาจจะเห็นแล้วเลย เราจะไปแจ้งข่าวแล้วพร้อม เราเห็นแล้วแหละ
เราบริจาคได้นี่เนาะ
ยังยังยังบ่
เพอเราบ่ได้เล่นเด้โซเชียลโซเชียลเด้
เราบ่ได้เล่น เราโซเชียล
นอกจากเราพ่อ อ่าเรามาเราพ่อสร้างพ่อหยังสร้างอาจจะบอกเราแบบนี้นะ
อืมอืม
พอเราบ่ฮู้อย่างน้อยสิว่าเรายังสิคิดว่าเป็นของเราอยู่ และและเจ้าถามเราอีกอยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์มันหยังมื้อน่ะ
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามเราเลยบ่
บ่ได้ถามว่าเราไปอยู่ไส
ก็มันก็ มันเครื่องชำนั้นมันก็ เราสิขายก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราแหละพี่น้องมันบอกง่ายๆว่าเพิ่นซื้อให้เราแล้วนะ
ยังแต่อันนี้ได้นี่เนาะ <laughs> มีแฟนแบบนี้เนาะพี่น้อง ยังอยู่ในนี่แหละตอนนี้
อืม
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ตัดสินใจแล้วนี่เฮาก็เคารพการตัดสินใจของเพิ่น
แม่นแม่น
เฮาก็คือการเว้าเฮาก็บ่ได้คัดค้านเพิ่นใดในเมื่อเป็นอ่าเงินก็เงินเพิ่นน่ะนะเอาง่ายก็เพิ่นตัดสินใจเฮาก็แค่ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ เออบ่แม่นสิว่าเงินเฮาจังซั่นจังซี่ก็คือการเว้านี่ก็บ่เลยพี่น้องเอ้ย
เออมันบ่แม่นเงินเฮาย้าน
เอฟ ซี
เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจบัดสิว่า
แม่นก็ ก็มีสองกรรมสองฝ่ายอยู่
อ่านั่น
อืมแต่เฮาก็
เพิ่น หลายๆคนก็เว้าไปอีกแบบหนึงหลายๆคนก็เว้าไปอีกแบบหนึงเนาะ
แม่นแม่น
เฮาก็ บ่จักความสิว่าคือว่าแสนเราก็ยัง อ่าบ่ คิดยากนะเราอะเมื่อวานนี่อุกใจอยู่เราอะ
แม่นแหละ เป็นมันเป็นความตัดความอันพึงพอใจเนาะเพิ่นเว้าไปแล้วเฮาก็
แม่น
ทำตามจุดประสงค์เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ที่เฮาเฮ็ดนี่ก็มีแต่ว่าเฮาทำตามเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ ในเมื่อเพิ่นสั่งมาใดเฮาก็เฮ็ดไว้นั่นแหละ
เพราะว่าเราเว้าพื้นบ่าวสิงห์เราก็บ่มาต่อว่าบ่มาเว้าบ่มาหยัง
แม่นแม่น
บ่มาโอ้ลมนำหั้นนะ
แม่นแหละ
จักสิว่าแนวใดจักสิฟังแนวใดเฮาก็ อ่า สิเว้าไปหลายว่าจักหน่อยมันสิผิดทางนั้นทางนี้เนาะ
แม่นมันสิเป็นการคัดค้านว่าง่าย
เออ การคัดค้านหั้นแหละ
แม่นก็เลยบ่ซิงก็เป็นคนในนี่ก็เลยอ่ะ
เป็นแบบนั้นแบบนี้
เวรกรรมของไผของมันเนาะ
อืม
บุญวาสนา
มันเลยยากแน่พี่น้องเอ้ยในเคสอ่าแบบนี้
แม่นแหละ ก็เลยปล่อยไปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแต่ว่ามาฟังเบิ่งเผื่อเพิ่นสิมา ตกลงกันมื้อใดอีกแต่ที่คร่าวๆคือว่าเห็นสองแสนเนาะเมื่อวานนี่
แม่นๆข้อยก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่นี่นะ
สองแสนเห็นเพิ่นเว้าอยู่ทางบ่ก็เบิ่งที่บ่แสน แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อในราคานี้แท้บ่
หากเพิ่นตัดสินใจแบบเด็ดขาดได้เลยบ่แสนนะบ่
ตัดสินใจคักแล้วบ่
แม่นคัก
บ่ให้โอกาสแล้วบ่บัดนี้ฮะ
บ่ให้โอกาสแล้วเพิ่นเด็ดขาดแล้ว
อืม
คำบ่าวสิงห์ เฮาถามหยังเลาเลาตอบ อ่าปึ๊บปับปึ๊บปับหยังตอบมันนั่นแน่ก็สิไคแน่ เราก็บ่เว้าว่าเราเป็นคนแบบนั้นตั้งแต่หลายมาแล้วเนาะ
ตั้งแต่พ่อแล้วแรกๆเนาะ
แม่น
เป็นคนนั่นนี่อยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง
เราเป็นคนนั่นคือเก่าแล้วน่ะ
เบ่งออกก่อนมันเบ่งโพด
เก่งบ่เจ้าสั่งเพิ่นเติมหลายบ่
มันมันขี่ขึ้นบ่ได้
หัวมันอยากหลุดบ่
โอ้มันสอดตุ้ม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 
ฮะ
เอาตัวแหงแท้นะ
อ๋อฟ้าหลังแฮงแท้พี่น้อง มีแต่เฮาก็สิจักหน่อยนี่ก็สิพากันไปเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่านั่นได้มาส้นผลเฮือนเรานี่ มีหม้องชนแถวนี้นะ คำว่าเพิ่นเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมแล้วก็
บ่ได้เข้ามาเลย
บ่ได้เข้ามาได้บัดนี้ คำว่าเพิ่นได้ซื้อขายกันเพิ่นนั่นนู่นนี่แล้วก็
เพิ่นเซ็นใบตกลงแล้วก็ บ่ได้เข้ามาแล้ว
จักหน่อยสิว่าพากันเข้ามาหยังสิว่าอีกเนาะ
แม่นแหละ เอาก็บ่ได้เข้ามาเลยแหละถ้าว่าเพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ถ้าว่าเพิ่นบ่ขายแล้วก็อาจจะ เข้ามาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เล็กๆน้อยๆขับออกไปนอกรถไฟนี่ก็ คงจะบ่ได้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง
จักหน่อยสิว่าพากันเข้ามาเฮือนอ่าชานนานเป็นเพิ่นมันตอนนี้น่ะ
ก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง
ตอนนี้มันยังเป็นอันของอัน ผู้ใหญ่ใจดียังเป็นของอัน สะพานบุญอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในเมื่อถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นขายว่ามีคนรับซื้อเป็น เจ้าของแล้วก็
มาจากไหนเดี๋ยวก่อน
เฮาก็สิบ่ได้เข้ามาบัดนี้ อันนี้ก็เข้ามาส้นพล มาซ่อมรถอยู่บ้าน อันนี้กับ
เราไปเรียก
ทางมาพ่อกับบ่าวแอนแล้วก็เลยมานำกันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปคนเดียวได้ คนนี้เลย
อืม
มาหน้าแล้ว พอไม่เข้า สองวันแล้ว
บ่เห็นบ่ได้พ่อเราจักมื้อแล้วเว้ย
ปล่อยนะ มันพ่อตะวันนี่แหละ
วานนี้เจ้าบ่ได้มาเนาะ
แม่น
เออมื้อนั้นเจ้าพ่อเราอยู่เนาะ
แม่นเขามาสองมือกับพ่อสองมือ
พ่อสองมื้อน่ะนัดเราบ่
ฮะ
นัดเราบ่จังพ่อ
บ่ได้นัดและตั้งใจมาซื่อๆนี่แหละ
หากเห็นเราโลดเนาะ
มาหลักเห็น มือที่สองนัดมือที่สองนะก็มาตามนัดเลยได้
อืม เออมีการนัดกันอีกเนาะ
<laughs> มีนัดมืออื่นมาท่าเด้อซื้อมาม่ามาให้มาก็มาเลยคือมันอยากเข้าบ่หรือว่าจังได
<laughs> พี่น้อง เออ
อ่ะก็อยากเข้านั่นแหละจังมา
บัดเราไปพุ่นเนาะเอายังต้มใช่
เราเอาหม้อไปไหน
ฮะ
เราเอาหม้อที่ไป
ใช่คือยังเห็นอยู่หมอ
มันมีหม้อสองหน่วยที่
ตะกี้นะ เออ
มีหม้อสองหน่วย เพราะว่าหม้อหม้อหนึ่งเรากับ แต่ก่อนทำมีเท่าไหร่วะ มีหนึ่งมั้ง
จังหวะเด้อจัง
มันมีหม้อแม่แม่ใจดีแล้วเด้มาหาเราบางหันเด้
เออ
มีหม้อตัวหนึ่งอีก มันจะมี แล้วก็ถ้วย แล้วน่าจะเอาตัวนั้นแหละไป
เราแบ่งไปอยู่นะเนาะเครื่องนี่เนาะ
แม่แบกไป ถ้วยแล้วเอาไปบ่วงแล้วเอาไปได้
เอาไปพอได้ใช้ได้อย่างเล่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือเราเว้าเนี่ยเครื่องของน้ำเพื่อนกะ มาอยากมัน มาเอากะมาเอาเราอะ
ส่งเสื้อแล้วเอาไปเบิร์ดบอกเบิ่งคืนเบิ่งก่อน
ยังเห็นอยู่ก็เบิ่งกิน
เห็นอยู่บ่
ยังเห็นอยู่ตัวใหม่ได้
อ่าตัวใหม่นั่นแหละ
เราบอกเอาตัวตัวใหม่คอยถามเราแล้วมื้อนั้นเราว่าบาทบาทสิไป
บัดที่มาเปลี่ยนแล้วมาเปลี่ยนแล้วอ่ะ
แม่นตัวใหม่นี่ป้าไว้เพื่อนเรา
เอาแต่ผ้าห่มนี่แล้วเอาไปเลยนะ
ฮะ
ผ้าห่ม
หาก็มาเอานี่บ่
ผ้าห่มนี่แล้วไปแล้วแต่ก่อนมีผ้าห่มเนี่ย
ผ้าห่มเดืองๆเนาะ
แม่น
ข้อยก็ว่าผ่านตาอยู่เลย
เออเราไปแล้วผ้าห่มนี่
บางทีเราอาจจะมาได้เมื่อคืนนี่นะ
แม่น
เพราะว่าวานนี่บ่ค่อยขึ้นไปคือว่ามีเห็นผ้าห่มว่ะ
กินเข่าหรือว่ามีเข่า
เพราะว่าข้อยขึ้นไปอยู่เมื่อวานนี่
ต้องเพื่อต้อง
ข้อยพันผ่านตาอยู่
มุ่งก็ยังอยู่ แล้วมียังไงคือเรายังบ่ทันเอาไป พวกหมอเนี่ยนะพี่น้อง เพื่อนขับแท้สองเนาะอยู่บ่สิ่งโอ้ ขับไปเรียนนะพี่น้อง เสือเราปะมันอยู่เลยนี่ คือถูกแล้วบ่สิ่งน้ำเจียวผู้ชายน้ำเจียวอีก <laughs> บ่ธรรมดาบ่สิ่งนี้ก็ได้
บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งเขตคำผ้าน่ะอยู่ไกลบ่
ภาคบ้านชาวใบไปพุ่นแหละ
เข้าไปในหมู่บ้านเราบ่
แม่นวิทย์บ้านชาวใบไป
เออ
ฝาก บ้านตัวใหญ่นะว่าใหญ่กับบ้าน
บ้านมีวัดนั่นบ่
แม่นบ้านมีวัดนั่นแหละ
อ๋อเขาแนะนำเจ้าบ่
มีอันเจ้าของร้านแนะนำว่าอยากให้ไปถ่ายแล้วลองเบิ่งว่า
อืม แล้วอยู่ผู้เดียวบ่
เราอยู่ผู้เดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อ
ไปเบิ่ง บางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่
ว่า นั่นแหละ
ช่วยบางทีมันก็ บุญวาสนาเรามาเรามีก็มีเนาะ
แม่น สิ เอฟ ซี เพิ่นก่อนสิช่วยไปให้เบิ่งคักๆก่อนเด้อเพิ่นว่า อ่าย้านมันเป็นคือบ่สิงเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็มัน คนเฮาก็คำสิเปรียบเทียบใส่กันมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องผู้หนึ่งคิดแบบหนึ่งผู้หนึ่งคิดแบบหนึ่ง
มันก็มันก็มีหลายๆเคสอยู่ที่เป็นแบบซี้เนาะมันก็บ่ได้ว่าแต่บ่สิ่ง
แม่น แม่น แม่นแม่น
ผ่านมาก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นอยู่เนาะ นำช่องใหญ่เพิ่นก็ยังมีเนาะอ่าว่าแต่ช่องเล็กน้อยๆเฮานี่แหละ
ยากเลยพี่น้องเลย ฝนตก เลยส่วนฝนวันนี้มันก็เริ่มเพลอ
เศร้าแล้วแดดออกแล้วนี่
เช้าแล้วก็แดดแดดเริ่มออกเลยมีแต่ว่าจักหน่อยก็
ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย
สิได้อัน
แวะเวียนเข้ามาส้นฝนเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
เดินทาง อ่า
หลังจากนี้เข้าไปห้องนี้แหละ
ไปต่อพี่น้องไงเนาะเฮาก็
ว่าเขามาส้นฝนซื่อ
ว่าอยากก็
เพราะว่าที่มันนั่นนะนี่
นั่นแหละพี่น้องถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคือว่าบ่เห็นไผถ่ายลงเนาะ
ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเนาะขอตัวลาครับพี่น้องก่อน ถ่ายหมวกได้เยอะอันนี้
บรรยากาศทางบ้านทางเฮือนของบ่าวสิง มูลค่า สองแสนบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ้าว่าผิดพลาด อ่าบ่ถูกหูบ่ถูกใจของ เอฟ ซี หลายๆคน ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เพราะว่าทาง บ่าวเวียงเองก็สิได้เดินทางไปหน้าต่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปอ่ารถรางก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่า สิ มื้อหน้าได้สิมาเช็คเบิ่งอีก ยังซ่อมบ่เบิด มื้อนี้พาไปต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ทั้งบ้านทั้งเฮือนของบ่าวสิงห์นี่แหละพี่น้องเนาะ